สิบสองเหรียญเหรียญห้าเหรียญได้หมดเลยจ้ามาเลยมาเลย ใครมีเหรียญสิบสองเหรียญเหรียญห้าสิบเหรียญเอามาแลกเป๋าของข้อมือได้ฮะหรือมีเหรียญรวมๆกันนะครบยี่สิบก็มาแลกได้เหมือนกันนะฮะได้ไม่ต้องหนักกระเป๋าด้วยนะฮะครบไหมครับพี่ยังไงฮะ
เหรียญสิบสองเหรียญแลกกระเป๋าของแขนนะคะเหรียญห้าสี่เหรียญแลกกระเป๋าของแขน
ถูกต้อง จะมีเหรียญสิบก็เหรียญห้าก็ได้ มีเหรียญสิบก็เหรียญห้าก็ได้เอาเหรียญมาแลกกระเป๋านะคล้องข้อมือแบบนี้ก็ได้นะฮะ ได้ไหมฮะยังไงฮะได้ไหมฮะ แวะมาแลกกับเราได้เลยฮะเราเป็นการเทรดแลกเปลี่ยนกันนะครับผม
แล้วค่ะเดี๋ยวเรามีโชว์รออยู่นะ
มีโชว์ด้วยนะมีโชว์ด้วยนะเดี๋ยวที่ไปติด
ใครหมด
ภารกิจกับน้องๆอยู่นะฮะลองรถหลัง
เดี๋ยวเราปิดรอบนะนะคะช่วงนี้นะคะนาที
ได้ไหมครับจะปิดรอบแล้วนะฮะเพราะว่าพี่ไปของเราจะโชว์แล้วนะฮะเอาเหรียญมาแลกได้นะครับจะเป็นเหรียญสิบสองเหรียญเหรียญห้าสี่เหรียญ
ทองค่ะ
คนแน่นมาก
บิงโกนะครับรอบพิเศษค่ะ ลุ้นรางวัลมากกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับบิงโกรอบพิเศษบิงโกรอบพิเศษ บิงโกรอบพิเศษ
คืนนี้
เอาละครับ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะมากกว่ายี่สิบรางวัล
ตอนนี้ใครมีห้าบาทนะครับ
และรางวัลชิ้นใหญ่ๆเลย
ห้าบาทเข้ามาไม่ต้องต่อแถว
มีตู้เย็นมิตซูบิชิขนาด
เดินตรงไปหาการ์ดเอ็กกับมันนี่ทันเดอร์ได้เลย
สิบสี่จุดหกคิวรอทุกท่านอยู่ตู้ใหญ่มากนะสามประตูเลย
อ่ะ โรบินฮูด
อ่า
มีข่าวดีมาบอก
โอ้โห
ตอนนี้ลุ้นรางวัลด้านในกันเลยเพราะว่า
ที่พักที่จังหวัดเชียงราย สองคืนมูลค่า นะ
คุณออกแล้ว
แวะมานะครับมาเล่นเกมตักไข่ลุ้นโชคกัน
คุณออกแล้ว คุณประกาศดังเกินไปสี่ใบอ่ะ
กับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร้านสีเหลืองมีแม่ไก่อยู่ในร้านร้านสีเหลืองมีแม่ไก่อยู่ในร้านนะครับออกไข่มาเป็นรางวัล
ตอนนี้ใครมีห้าบาทไม่ต้องต่อแถว
รางวัลเรามีมูลค่ามากกว่าสามสิบบาททุกรางวัลนะครับแวะมาก่อนนะ
ห้าบาทไปมันนี่ทันเดอร์เลย ไปหาโรบินฮูดเลย
แวะมาก่อนนะครับคูปองไปละสามสิบบาท
ห้าบาทไม่ต้องต่อแถวห้าบาท
ถ้าเกิดซื้อครบสี่ใบร้อยยี่สิบเอายาดมไปก่อนหนึ่งหลอดเลยนะฮะ
ห้าบาทไปหาการ์ดเอ็ก
แวะมาก่อน แล้วมีรางวัลเยอะนะ
ไปหามันนี่ทันเดอร์
แวะมาซื้อก่อนคูปอง
เดินตรงไปเลยครับ
ก่อนประมูลก่อน อันนี้นะครับเราประมูลเริ่มต้นถูกๆเลยนะฮะ นะ หนึ่งร้อยบาทแล้วยกมือครั้งละห้าสิบ
เอาเอาไม่เอาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทยกมือครั้งละห้าสิบบาท ใครยกมือเท่าไหร่คะ สองร้อย
อ่าให้สองร้อย
ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสิบถือ